ดูเว้ยกูขอร้องละ มึงไม่รู้เรื่องอ่ะมึงอย่าพูดได้ปะ แปลกใจคนที่เล่น Roblox ผ่านทุกเกมไม่เคยมีเกมไหนไม่ผ่าน พี่ตูนน้องบอกไอ้พี่ยิงไง พี่ตายทำไม
กระสุนไม่พอว่ะไอ้เหี้ย
กูถามหน่อยมีใครผ่านไหมไอ้ที่ประสบอ่ะยังไม่ผ่านอ่ะ
ต้องวัดเปิดการ์ดแล้วแหละ
โอเค อัดนี้
ใช่เกรดนี้เอาไปประมาณ90,000ไอ้เหี้ยในการเนี้ยได้แบบบวก7เดี๋ยวนะ7ล้วน
เดี๋ยวนะดูพวกมันมาทำอะไรกันอะทำไมมันพุ่งไปไวกับกูอีกวะ ไอ้เหี้ย ขอโทษ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปีนข่วยอะไรวะน่ะ แล้วทำไงให้มันเร็ว
โอ้โห สัตว์ เด็ดแม่
โอ้โหมึงอะ ไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนจัดเลยพี่ตูน มันจะ6 โมงเช้า
มึงจะให้กูทำไงเนี่ยกูเต็มที่จนขี้เต็มกางเกงแล้วไอ้สัตว์
แค่ชนะ
ไอ้เหี้ย
แค่ชนะเคาน์เตอร์เนี่ย
หมดบุหรี่ไปครึ่งซองแล้วเนี่ย 3 เกมกูเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย เขาทำมันเป็นเรื่องใหญ่จัดเลยว่าแชท พี่ตูนอ่ะกูแค่ขอเขาอย่างเดียวคือแค่ชนะอ่ะ
มึงเนี่ยมึงกดคนเดียวเล่นชนะให้ดูหน่อยถ้ามึงชนะเดี๋ยวกูไหว้มึงเลยกดคนเดียว
มันชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้ว
อ่ะมึงกดสิ
น้องไม่เอาไม่เอาไหว้ไม่อยากให้ผู้ใหญ่มาไหว้ไม่ดีเดี๋ยว
เหี้ยกูเห็นสกอร์มึงอยู่ไอ้สัตว์ตอนมึงเล่นน่ะ
ยศสั้นเดี๋ยวยศสั้น พี่ขอร้องเถอะ ถ้าพี่ยังไม่รู้อะไรสักอย่างน้องขอร้องเถอะ
กูเห็นสกอร์มึงตอนมึงเล่นอยู่ไอ้เหี้ย
ไปดูคลิปใน TikTok ปะ
โอ้ยเหี้ยกูเห็นอยู่มันพุกไอ้สัตว์ปืนสั้นเขาไม่นับกันไอ้เหี้ย
เยอะแยะ อะไรออฟเฟอร์
กูเห็นมึงเล่นเมื่อกี้ก็ออฟนะ
เออ
ยิงไม่โดนเลยใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มันไม่ได้ยิงเลยมันถือไปให้เขาไอ้สัตว์กูว่ามันสปอนเซอร์ฝั่งนู้นอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
กูฉุนแล้วนะกูเริ่มฉุนแล้วนะ
แล้วกูต้องกลัวมึงปะ
เอาเลยไหมล่ะ ลั่นเลยไหม
อะไรลั่น กระบาลมึงอะเหรอ กูหงุดหงิดกับเคาน์เตอร์ก็มากพอไอ้สัตว์
สกายโดนนะ สกายโดนนะ คือสูงที่ผ่านเลยวะ อยากจะเล่นไทยเริ่มเหนื่อยละ โอ้มึงอะ ข้างบนมีอะไรวะอยากรู้วะ หอไอเฟลพ่อมึงก็สูงขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย ไปโดด ร้อย แบบอะไรก็ไม่รู้ครับสุ่มเล่นมา โอ้โหไอ้เหี้ยขาด700ขาด100 อุ้ย Immortal เหี้ยประสบไม่มีดิอย่างโง่อะ เนี่ยมึงดูกูมึงดูพี่มึงเนี่ยไอ้ควายตัวอุ้ย โอ้ช โอ้ช ดูขึ้นดูขึ้น มึงปีกมึงปีกมึงปีกมึงไอ้ควาย ลงละฟิว เอาปีกกัน ต่อไป4,000ใช่ไหมโอเค มึงได้หรอ4,000นะไอ้ควายมึงยังไม่ได้นะไอ้เปิดป้อง นี่ อะไรตามอยู่เหรอตามเหรอตามมาเหรอตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอก ตามไม่ทันหรอกไอ้โง่เอ้ย4,400เท่าไหร่วะ
มาตาเนี้ยกูชนะแน่กูนำโด่งแล้วตอนเนี้ย
อย่าตายคนแรกได้ไหม ขอได้ไหม น้ำยาอะไรได้เงินมันเยอะขึ้นเหรอ ประสบเนี่ยพยายามเลยประสบ เยอะสูงมากเลยนะ เยอะสูงมากเลยนะไอสัตว์สูงจนกูเหวอโหวงเลยอะ พี่ตูนพี่ว่าพี่กลัวความสูงไหม
ฮะ
โอเคกูโดดไอ้เหี้ย พี่ว่าพี่กลัวความสูงไหม แบบพี่อะ
ไม่กลัว
กดอะไรไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย เมาส์ ไม่เชื่อไม่กลัว แล้วถ้า น้องให้พี่ปีนบันไดที่แบบสูงมากๆเลยอะ ปีนเรื่อยๆเลยอะ
ปีนอะไรนะ
ปีนบันไดที่มันสูงเลยขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีจุดสิ้นสุดอะ
ใครให้กูปีนนะ
น้อง
มึงเป็นใครกูต้องเชื่อมึงอะ
สมมุติว่าพี่ไปอยู่ในกิจกรรมหนึ่งอะ
ช้าๆไงไม่รู้อะ
กิจกรรมชื่ออะไร
กิจกรรมคือ ไต่ร้อยได้ล้าน คือยังไงพี่ก็ต้องเล่นอะเอาง่ายๆคือพี่ต้องเล่น
ทำไมกูถึงต้องเล่นอ่ะ
มันเล่นมันต้องเล่นอยู่แล้วมันไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เพราะอะไรถึงต้องเล่น
มันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรพี่ต้องเล่นเลยอะ
งั้นมึงก็เล่นก่อนเลยเยี่ยมมึงถามตัวเองเลย
ไม่ได้
ถ้ามันต้องเล่นอ่ะ
ต้องถามพี่
ถามว่า
พี่แต่พี่เป็นนักกีฬาหนึ่งคนอะที่ต้องมาแข่งขันอะ
กูไม่เป็นนักกีฬามันเหนื่อยกูไม่ชอบ
พี่ต้องเป็น
ถ้ากูไม่เป็นไรเป็นไร
ไม่ได้คือตอนนั้นพี่ต้องเข้าร่วมแล้วอะเอาง่ายๆแต่พี่ต้องปีนไปเรื่อยในความสูงนี่แบบ1 กิโลอะจากพื้นดินอะ แต่พี่มองลงมา
ก็ ไม่สูงเนี่ย
จากพื้นดินมองขึ้นไป1 กิโลนะ
เออไม่สูง
แล้วแบบพี่ปีนอยู่อะแล้วพี่เสียหลักอะ แบบเหลือมือข้างเดียวที่เกาะไว้อะ เกาะได้อย่างเงี้ยอีกมือนึงแบบไม่สามารถที่มาเกาะได้อะพี่เกาะอยู่มือเดียวอะ แล้ว พี่รู้สึกยังไงตอนนั้นอะพี่แบบกังวลไหม ฮะแบบไอ้เชี่ย พี่จะมีสติไหม เฮ้ย กูเหนื่อยเลยเว้ยการที่กูคุยคนเดียวอะ
เขาเมมอยู่ป่ะพี่ตูนอะ
เมมอยู่ดูเดไอ้เหี้ยกูนำเขาอยู่ 12-8ไอ้เหี้ยตีถามเหี้ยอะไรตอนนี้ 12-10 แล้วไอ้สัตว์ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย มีกลิ่นแล้วไอ้สัตว์
ต้องชนะอยู่แล้วเหรอพี่
มึงจะถามเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่อยากรู้
กูไม่เล่นมึงจะให้กูปีนเหี้ยอะไรกูก็ไม่ปีน
ปีน ก็ปีนหน่อยดิ
มึงถ่ายเอสเอสปีนไปไอ้สัตว์
ไม่ได้ฟังเลยพี่เว็บอยู่เหมือนกัน
ปีน อะไรวะ เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ก็จะให้กูปีนให้ได้
เฮ้ย
กูอยากให้มึงมาดูทีมกูเล่นจริงๆไอ้สัตว์
ตีตักรักตี ไปเลยบอกแม่ง2,000ไอ้เหี้ยหลอกกันไอ้เหี้ย คนไทยหลอกกัน ทำไมคนไทยต้องชอบหลอกลวงคนด้วยอะคิดว่าการหลอกลวงเป็นเรื่องล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย ควรจะเป็นคนจริงนี่ ฮะกูจะไปอยู่ที่ยานอวกาศแล้วกูเห็นยานอวกาศอยู่ข้างบนแล้วทุกคน ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่คนไทย เป็นคนปาปัว นี่ประสบมันพยายามจะตามกูมาแล้วเว้ย โดดเลยมึงตามกูเหรอกูโดดเลย กูหนี เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ควายมึงซื้อปีกใหม่ไอ้โง่ มึงจะมาแอคหาพ่อมึงเหรอวะ แอคว่ะไอ้ประสบมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ติดแอคชิบหาย พี่ตูนยังไงเนี่ยพี่เหลือมือเดียวอ่ะ
ทีมกูมันเล่นควยแล้วก็ไม่รู้แม่งไม่ยิงนะมันเดินควงปืนอยู่นั่นไหนเฮียตอนนี้12 เท่าแล้วไอ้สัตว์ ต่อเวลาแล้ว
โอ้ยเอ้ย พี่เอาควงนี่
ตอนแรกกูหมั่นไส้มึงเบอร์หนึ่งนะตอนนี้กูหมั่นไส้เฮียนี่เบอร์หนึ่งในสัตว์ อยากรู้เหลือเกินบ้านแม่งอยู่ที่ไหนวะไอ้เฮียเล่นควยแล้วก็ไม่รู้เขาบอกรัดบีแม่งก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
โอ้
อย่าให้กูรู้นะไอ้สัตว์
กูขอเขามากไปเหรอวะ
อย่าให้กูรู้นะไอ้เหี้ยนี่
แค่ชนะเนี่ย
แม่งของขึ้นเลยแม่งนำอยู่เมื่อกี้12-7ตอนที่12 เท่าไอ้สัตว์
โอ้ ไม่มันอยู่ที่พี่ไม่ยิงด้วยอ่ะ
กูยิงเยอะสุดแล้วไอ้เหี้ย
เอาดีพี่
รออะไรอ่ะ
โดนเลย
กระสุนใช้กระสุนเยอะสุดแล้ว แค่ดูแม่งวิ่งไปตายห่ากันไปแล้ว3 ตัวยังไม่ทันทำควยเลย แล้วตอนนี้เหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ย ไอ้แม่เย็ด
เออเขาจะเปิดกันเองแล้ว
แล้วก็กูยิงอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วก็เหลือกูอยู่คนเดียว แล้วตอนนี้กูก็ตายเป็นที่เรียบร้อย ไอ้สัตว์
ไม่มาต่อเวลาพี่
มันต่อเวลาแต่โดนนำไปแล้วหนึ่ง
ไอ้ประสบมันทำปีกอย่างนี้ยังไงอ่ะประสบ
ไอ้เหี้ยเล่นควยอะไรกันวะเนี่ย
มาปีกไว้อีกอันนึงยังไงอ่ะ